ดำดำทาดำดำ ดำ <laughs> ไม่ได้ อันนี้มันมีช็อกโกแลตช็อกโกแลต ไม่ได้ อย่าโดดอย่าโดด นู่นไปดูน้าดิน้ามีอะไรไหมให้หนูกินหรือเปล่า ทำท่าทำท่า <laughs> ได้ยินเสียงอะไรไหม เอาได้ยินเสียงอะไรไหมตูมได้ยินเสียงอะไรไหม
บอกไหม
ออกไม่ได้
อะไรเหรอ อะไรเหรอ มานี่ ใครอยากกินยกมือขึ้นมาแล้ว
<laughs> โดดได้ยังไงขาสั้นนู่นนู่นนู่น ไม่ทันเขาแล้ว
ว้าย มีเค้กกล้วยหอมเย็นๆมาฝาก เห็นไหมเย็นจริงๆอ่ะเย็นจนแกะไม่ออกเลยลูก
รักเขา
เออมันก็เหมือนไอติมนั่นแหละ เหมือนไอติมของแม่หนูนั่นแหละแต่หนูกินไม่ได้ไงมันเป็นช็อกโกแลตไง เดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็น โอ้
เลี้ยงคิวเป็นระเบียบ
เอาทีละคนทีละคน
นั่งขอเขาดีๆ
คือแบบว่า แหกโป๊กเลยอ่ะ
<laughs> อากาศเย็นไม่ใช่อากาศร้อน ต้องกิน ไอติมเย็นๆไง
อ๋อเหรอนี่ก็เป็นเค้กกล้วยหอมเย็นๆเหรอ
ก็ เอ๊ะดู
แบบ
ตูมดูตูมดู ถามดู ตูมดูถามดูนี่ของแม่ดูดู เฮ้ยนี่
แล้วไง
นี่
แล้วไง
<laughs>
พี่ถามไปเลยของตูมคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
ตูมตูมดู
สลับกันไปสลับกันมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ถามดูถามดูนี่ถามดู ตูมดูนี่ตูม มาตูมอยู่นี่
แม่เดี๋ยวโดนน็อกรอบอย่าเรียกเยอะ
<laughs> ตูมนี่ตูมดู
พี่ถามเนี่ยเชิญเลย
ดูหลังดิอุ้มอุ้มหลังอุ้มอุ้มดิ
เอา
ตูม
จากหลังมาหน้าสิดูหน้าเขาสิ
ตูมมาดู โอ้โห อือหือ ไหนดู
มีความมุ่งมั่นมาก สายตามุ่งมั่นมาก
ไม่รู้ใครใหญ่กว่าใครนะน้ากับหลานเนี่ยฮะ อืม อือหือ
เอากระดาษ
ไม่ มาหน่อยมาหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถามดิ
คือมันแช่เย็นไงลูก
คือพี่ขามกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมไม่ค่อย
ไม่เมื่อกี้ได้ลูกใหญ่ไป
อืม
โอ้ยตูมเบาๆ
อืมอร่อย นี่ถามดู <laughs>
รู้แล้ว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 
รสวานิลานะครับแต่เคลือบช็อกโกแลตกินไม่ได้
รู้แล้วเดี๋ยวแกะก่อน
พี่มาร์คหนาวเหรอลูก แอร์เย็น
เป็นการบ่งบอกว่าอยู่ในห้องแอร์เย็นๆซ้อมว่ามะขามกับมะตูมจะรู้สึกยังไง
แอร์เย็นเกินไป อ๋อซ้อมมาถามกับมาตุมห่มเสื้อขนสัตว์อยู่
เดี๋ยว
สามชั้น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็น
ถามใจเย็นลูก
ขามใจเย็นหนูกินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวสองชามไง
เออนี่อย่าบอกเขาไปสิอายเขาว่าแม่คลุกข้าว ไก่ต้มให้สองชาม
เดี๋ยว
วันนี้ได้กินข้าวไก่ต้มนะครับหลังจากไม่ได้ให้กินมานานแล้ววันนี้ก็เลยทำข้าวไก่ต้มให้
จะขี่คอนะอยู่แล้ว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บางทีก็เบื่อไก่แม่ ถ้าไม่กินก็อาหารเม็ดเหมือนเดิมนะลูกอาหารเม็ดอาหารเปียกสลับกันไปแล้วกัน
หมดแล้วเย้
โอ้โห
โบนัสแท็กเพราะว่ากินไอติมไม่ได้ก็ต้องกินเค้กกล้วยหอมเย็นๆไปแทนละกัน
อืม
หมด โบเบโบเบพอหมดแล้วก็ แล้วเชียวสองสามครั้งน้ำก็หมดไป โอเค อากาศร้อนๆนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยต้องหาอะไร
ไม่ต้อง อ่ะ
เย็นๆไว้หลอกล่อเด็ก
เอาน้ำแข็งแล้วกันเย็นๆอ่ะ อืมอร่อย หมดแล้วเหรอนะหมดยัง
หมดแล้วโบเบไปก่อนนะ
แม่หมดยัง อืม โอ้ ร้อนไม่ร้อนนี่ดูจากเท้าเลยอะเท้ากลุ่มอะแช่น้ำเห็นไหม จุ่มไม่ใช่เท้าไหนนะ อืม เปิดแอร์ให้นี่อารมณ์ดีใช่ไหม อืม เมื่อกี้หดหู่อยู่ จ่อพัดลมคนละตัว ตรงนี้อากาศร้อนมากนะคะตอนนี้10 โมง
อ๋อ
ก็เปิดแอร์ละต้องเปิดแอร์แล้วเพราะว่าร้อนมาก
ถามเลยเหรอ
ใช่ไหม ได้พักแอร์แค่4 ชั่วโมงเอง ถ้าแอร์พังนี่จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลย แม่อยากให้คิดเลย ก็เข้าไปนอนห้องยายเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่คิดเยอะ <laughs> ขอไปนอนด้วยคนนะ ยายจ๋า ยายจ๋าขามาแล้ว ยายจ๋าจุ่มมาแล้ว นี่ชอบ ชอบจังเลย ชอบอย่างเงี้ย ยายชอบ <laughs> ยายจ๋าขามาแล้ว นี่นะคะ ทุกคนก็จะมาสิงสถิตเป็นเพื่อนกัน มากองกันตรงนี้ บุย ตุ้ม อิ่มได้แล้ว พอแล้ว เขารู้หมดว่าเราอ้วนน่ะ ดูขาดิ อุ้ย เล่นน้ำอีกแล้ว จุ่มเท้าอีกแล้ว